สวัสดียามเช้าครับผู้ชมครับก็ มากราบ พระอาจารย์ลำหับ หรือครูบาเพิ่มบุญ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ ออกแบบ ในเรื่องของวัดภูม่านฟ้าแห่งเมืองสีหนครครับผู้ชม ท่านเป็นผู้ที่คิดผู้ที่ออกแบบ แล้วก็สอนในเรื่องของการแกะสลักลวดลายต่างๆ ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ครับเมื่อคืนก็ได้รับความเมตตาจากท่าน ให้มานอนพักอยู่ตรง ผาคนเดียวครับ แล้วตอนหัวค่ำนั้นท่านก็พาทำวัดเย็นแล้วก็ พานั่งสมาธิโอ้โหนานๆนั่งครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งมันปวดแข้งปวดขาเหลือเกินครับผู้ชม นั่ง หลายนาทีเหมือนกัน ก็คงไม่ต่ำกว่า20นาทีน่าจะเลยนะฮะน่าจะเลย ครับท่านให้มานอน อยู่ตรงผา คนเดียว ท่านบอกว่าถ้าตื่นตอนไหนก็พยายามที่จะขึ้นมาพิจารณากำหนดลมหายใจแต่ปรากฏว่า มันเหนื่อยมันอ่อนล้า ประกอบกับเส้นทางเนี่ยวกวน นะหลงหลายจุดทีเดียว ก็เลยหลับสนิทไม่ฝันอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับท่านก็ถามตื่นเช้าท่านก็ถามว่าได้ยินเสียงช้างไหม <laughs> ไม่ได้ยิน นะฮะก็มากับลูกสาวนะลูกสาวบอกได้ยินเสียงช้างได้ยินเสียง หมาจิ้งจอกด้วย นะครับ ที่นี้จะมีช้างผ่าน หมาจิ้งจอกก็เยอะอยู่ บางครั้งก็มีหมูป่า นะโดยเฉพาะสัตว์เลื้อยคลานเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็ บางครั้งบางคืนก็อาจจะมาเยี่ยมเยียนอยู่ เมื่อคืนก็นอนแล้วก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของสถานปฏิบัติธรรม ของพระอาจารย์ลำหับหรือครูบาเพิ่มบุญครับสนทนาธรรมกับท่าน ก็ได้แง่คิดหลายๆอย่าง โอกาสดีๆก็จะพยายาม มากราบแล้วก็ขอความเมตตาท่านเล่าเรื่องราวตลอดทั้งประสบการณ์ต่างๆ ที่ท่านได้ออกไปธุดงค์ตามจุดต่างๆอีกหลายจุดครับ ท่านไปธุดงค์หลายที่ครับผู้ชม แล้วก็มีหลายเรื่องที่อยากจะนำมาฝากผู้ชมด้วย นมัสการพระอาจารย์ครับ ก็ ทราบว่าพระอาจารย์เอง มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมนี้ ก็ได้หลายปีแล้วประมาณสัก
ที่ตรงนี้เพิ่งมาอยู่ได้ 3-4 ปีนี่แหละ
ก่อนหน้านั้นนะครับพระอาจารย์
ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ10 กว่าปี
รวมแล้วก็10ทางโน้นด้วยที่นี่ด้วย
ใช่
เกือบ20 ปีแล้วนะพระอาจารย์
เกือบ 20
ซึ่งพระอาจารย์เองก็บวชมานานแล้วแล้วก็มาอยู่ที่นี่หลายปีมาปฏิบัติ
ก็ผ่านไป24 ปีเลยนะ
อ๋อครับส่วนใหญ่พระอาจารย์ก็ จำพรรษาอยู่ที่นี่ นะครับ
ก็อยู่บนเขาอยู่อะไรส่วนมากก็จะอยู่บนเขา
ทีนี้ทราบว่าในแต่ละปี พระอาจารย์เองก็ได้มีการธุดงค์ ไปในหลายๆที่เพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมตามจุดต่างๆก็อยากขอความเมตตาพระอาจารย์เล่าว่าสถานที่
ไปเที่ยว
แต่ละแห่งที่พระอาจารย์ไปนั้นเป็นลักษณะไหนครับเป็นป่าเป็นเขาเป็นถ้ำหรือเป็นลักษณะไหนบ้างครับ
ก็จะเน้นถ้าไปนี่จะเน้นเกี่ยวกับไอ้ ปราสาทที่อยู่บนภูเขา เป็นปราสาทเก่าๆถ้ารู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จะไป
ครับ
อย่างเขาไปบัตรนี่ก็จะไปบ่อยไปอยู่
เขาไปบัตร
เขาไปบัตร
แล้วถ้ำมีถ้ำที่อื่นมีไหมครับอาจารย์ที่
ก็มีแถวๆนี้ก็มีถ้ำในดงนี่ 2-3 ถ้ำแต่ว่าพวกนี้ต้องไปหน้าฝนถึงจะมีน้ำอาบน้ำใช้
ส่วนใหญ่พระอาจารย์ธุดงค์ไปรูปเดียวหรือว่า
ก็ส่วนมากก็จะไปรูปเดียว
ไปรูปเดียว
รูปเดียว
แล้วพระอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมแต่ละจุดแต่ละแห่งนี่นานไหมครับ
ก็ไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมดอกก็ไปอยู่เฉยๆ
ครับ
ก็10 วัน 15 วัน ก็ แล้วแต่ว่า ก็ประมาณนี้แหละไม่ต่ำกว่านี้
ครับอาจารย์ครับ
บางใดที่มัน หมายถึงว่าอากาศดีอะไรดีก็อยู่เป็นเดือน
คือหมายความว่าพระอาจารย์เองก็ต้องออกไปธุดงค์ทุกปีเลย
ก็
ส่วนใหญ่
สงสัยมันจะเป็นอุปนิสัย <laughs> ต้องไปนะต้องไปฝึกฝนนักหน่อย
ครับ ครับอาจารย์ครับ เมื่อกี้ พระอาจารย์ได้ยินพระอาจารย์พูดว่า ได้ไปเคยไปปฏิบัติธรรมไปธุดงค์ที่เขาปลายบัตรด้วย ไม่ทราบว่า อยากให้พระอาจารย์เล่าเรื่องราวที่เขาปลายบัตรนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ที่นั่นมันมีปราสาทโบราณอยู่ที่กรมศิลป์เขาบูรณะอยู่ สองปราสาท เขาเรียกไปบัตรหนึ่งไปบัตรสอง
ครับ
คือที่ไปที่คือชาวบ้านเขาว่ามันแรงไงเนี่ย
สถานที่ตรงนั้นแรง
เขาว่า ชาวบ้านหรือพวกพระที่เขาว่ามันแรง
ทั้งชาวบ้านทั้งพระ
เขาว่าที่ เขาส่วนมากก็ไม่มีใครไปอยู่หรอกเพราะมันแรง
พระอาจารย์พอเล่าให้ฟังได้นิดหนึ่งมันแรงลักษณะไหนครับ
คือ เขาก็ว่าผีนี่แหละ
ผีแรง
เขาก็ว่าผีนี่ไปอยู่นะดอกผีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็พากันกลัวเขาก็ พระไปเขาไปดูเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็กลับนี่เขาไม่ไปอยู่ดอก แต่ทางนี้ก็ไปทำกระท่อมอยู่เลย
พระอาจารย์ไปทำ
<laughs> ทำกระท่อมอยู่เลย
กระท่อมหรือทำกุฏิ
กุฏิ
ไปอยู่ปฏิบัติพระอาจารย์ไปอยู่แต่ละครั้งนานไหมครับที่นั่น
แต่ก่อนนี่ไป พรรษาหนึ่งก็มี
เป็นพรรษาก็มีนะครับอาจารย์
อยู่นั่นตั้ง 3-4 พรรษา
ไปรูปเดียว
ก่อนจะมาอยู่นี่ก็ไปอยู่นั่นแหละไปอยู่กระท่อม
ไปที่นั่นพระอาจารย์ก็ไปรูปเดียว
รูปเดียวอยู่รูปเดียว อยู่รูปเดียวมันมีความสุขกว่าเลย
มีความสุขกว่า <laughs> อยากให้พระอาจารย์ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังว่าการ ไปปฏิบัติธรรมแบบเงียบๆตรงนั้น
ไปฝึกกำลัง เขาเรียกว่าหาความสงบหาความสุขให้ตัวเองเนี่ย
ครับ
แต่เรื่อง โลกวิญญาณนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งหรอก
ครับอาจารย์
เรื่องของกำลังใจ
ครับ
เป็นการ เขามาให้กำลังใจอะไรก็ว่ากันไป
ครับอาจารย์ครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ความเงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติที่ มีทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารมีทั้งสัตว์ป่าอะไรต่างๆนั้นมันส่งผลยังไงครับอาจารย์ต่อสมาธิต่อจิตใจเรา
ก็มันก็มีส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพวกทวยเทพนี่สำคัญ ในการปฏิบัติ
อาจารย์พอเล่าให้ฟัง
ก็คงจะไม่ได้มั้ง
ครับ
แต่ว่าไอ้สถานที่สำคัญในเรื่องของการปฏิบัติ
ครับ
ภูมิปฏิบัติเขาเรียกว่าเขาเหมือนกับพวกทหารออกรบนี่ถ้าได้ เขาเรียกว่าอะไรถ้าได้ทำเลที่ดีก็จะรบนี่ถึงจะชนะอะไรประมาณนี้
ครับ
พระเอือน
ครับ
ถ้าจะออกปฏิบัตินี่ต้องมีภูมิที่ คือสถานที่นั้น มันต้องเหมาะสมกับเรา
ครับ
มันถึงจะทำให้เรานี่ กิเลสก็ไม่เข้า
ครับ
อารมณ์ต่างๆที่ เขาจะหยิบยื่นให้นี่ก็ มันก็ไม่สามารถมาถึงเราได้
ครับ
คือสถานที่
ครับอาจารย์
แต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสมมันก็จะ เขาก็จะเอามาให้เราได้ง่าย
ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ที่มันเหมาะสมคือมันเงียบสงบอยู่แล้วหรือเหมาะกับเราอยู่แล้วมันก็ทำให้เรานี่ ตัดขาดโดยอัตโนมัติ
ครับ
มันก็ให้ทำให้เราลืมพวกนั้นไป ลืมเรื่องครอบครัวลืมเรื่อง งานการลืมทุกอย่างเว้ย
ครับ
เราก็จะมุ่งหน้าแต่ทำความเพียรของเรา
ครับอาจารย์
แค่นั้น
ครับ แล้วที่ว่าผีแรงเนี่ยพระอาจารย์ไปแล้วก็ไม่ได้เจออะไรเลย
อันนั้นก็เป็นปกติแล้ว <laughs> เจอบ้างไม่เจอบ้าง
<laughs> เจอบ้าง
เจอบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็คนเราไปหากันก็ธรรมดา
ครับ
ไปให้กำลังใจกันไปเยี่ยมไปเยือนกันเรื่องธรรมดา
ครับ อาจารย์พอยกตัวอย่างสักนิดได้ไหมครับ
อย่างสมมุติว่าเราไปภาวนาอยู่ป่าเขา เราเบื่อหน่าย เราเบื่อเราหน่ายหมายถึงว่าจิตเราไม่อยากอยู่ในทางธรรม
ครับ
มันจะมุ่งออกทางโลกเนี่ย
ครับอาจารย์
มาที่นี่สมมติว่าเราไปอยู่คนเดียวเราจะหาที่พึ่งไม่ได้แล้ว
ครับ
ภาวนาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เพราะจิตมันปรุงแต่งไปทางอื่น
ครับอาจารย์
มาที่นี่ก็มีแต่พวกทวยเทพนี่แหละประมาณนี้เขาจะเป็นเพื่อนเรา
ครับ มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจให้เรานี่สู้ต่อนะ
ครับ
อย่าท้อนะอย่างนี้นะ
ครับ เหมือนเราคล้ายๆว่าสัมผัสหรือว่ามาลักษณะเป็นลักษณะเป็นรูปร่างหรือเป็น
ก็มาเหมือนคนเรานี่แหละ
มาเหมือนคนเรามาให้กำลังใจ
กำลังใจ
ก็แสดงว่าที่ปลายบัตรก็คงไม่ธรรมดา
ก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
ก็เป็นที่โบราณเนี่ย
ครับ พระอาจารย์คงจะมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมหรือไปธุดงค์ไปที่นั่นอีกมั้งครับ
ก็รอดูโอกาสนะ
ถ้ายังไงโยมขออนุญาตติดตามอาจารย์ ไปที่นั่นด้วย ไม่ทราบพระอาจารย์จะอนุญาตไหมครับ
ก็ตามใจ
<laughs> อยากติดตามพระอาจารย์ไปเพื่อชมบรรยากาศ หรือถ้ามีเวลาก็อาจจะมานั่ง เพื่อจะปฏิบัติสงบจิตสงบใจเหมือนอย่างเช่นที่มาวันนี้ก็เป็นศิษย์พระอาจารย์
บรรยากาศ
<laughs> ครับ ก็คงกราบขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้โยมฟังนะครับ และคิดว่าถ้ามีโอกาสหน้าก็จะมากราบพระอาจารย์อีก
ก็ถ้ามีโอกาสไปเขาไว้บัตรก็จะอธิบายให้ฟัง
ครับ
หลักการสร้างปราสาทของเขา
ครับ
เพราะรู้สึกว่าจะชำนาญอะไรเนี่ย
พระอาจารย์ชำนาญเรื่องปราสาท
เรื่องการก่อสร้างพวกนี้ก็อยู่ในสายเลือด
ครับพระอาจารย์พอเล่าต่อนิดหนึ่งได้ไหมครับ เรื่องปราสาทที่ปลายบัตรในการสร้าง
ใช่ใช่ไปมันไปดูพวกศาสตราจารย์อาจารย์ทั้งหลายเขาก็ว่าเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้แหละ
ครับ
เราก็เรียนเราก็ศึกษามา
ครับ
ไปนั่งดูมันรูปแบบของเขาแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันประทับใจตรงที่ว่า
ครับ
มันสวยงามนะของเขาไปบัตรก็เลยเอารูปร่างแบบนั้นแหละไปไว้ก็เลยไปไว้ที่ภูมันฟ้าหลังหนึ่งก็เลยถอดแบบตัวนั้นท่านี้ก็ไปสร้างแต่ว่าอยู่เขาไปบัตรนี่เขาจะไม่มียอด
ครับอาจารย์ครับ อ๋อ ไม่มียอด
กรมศิลป์เขาบูรณะไปแต่ว่าไม่มียอดทางนี้อาตมาก็เลยไปทำอยู่ภูมิวันฟ้าก็เลยเพิ่มยอดไปอีกให้เต็มเลยให้บริบูรณ์สมบูรณ์ก็อยู่หลังหลวงปู่หินนั่นแหละ
โอ้หลังหลวงปู่หิน
หลังนึงนั่นแหละคือจำลองเอา มาดูจากเขาไปบัตรก็เลยไปทำหลวงปู่หินนี่ที่อยู่
ที่อยู่ภูม่านฟ้าครับ
แต่อยู่ปราสาทหลังหนึ่งจะอยู่หลังปู่หิน
ครับ
อันนั้นเอาจากเขาไปบัตร
ก็แสดงว่าพระอาจารย์เองก็มองเห็นโครงสร้างทะลุปรุโปร่ง
ก็ไปทำอยู่6 เดือนเนี่ย
ก็สามารถ
เขียนแบบแป๊บเดียวก็วาง
ที่จะเขียน มองเห็นปั๊บก็เขียนได้เลยจินตนาการได้เลยโอ้พระอาจารย์มีความสามารถสูงมากครับ
เขียนได้เลย แล้วช่างปุ๊บก็ทำอยู่ช่างทำอยู่5-6 เดือนก็เสร็จ
ครับ
ก็เสร็จ
โอ้พระอาจารย์ ชื่นชมพระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีความรู้ความสามารถสูงแล้วก็มี จินตนาการที่สูงมากครับ
ก็ทำได้แต่เรื่องเดียวนี่แหละ
ครับพระอาจารย์ครับครับ ครับพระอาจารย์ ครับพระอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ก็อันนี้เป็น แกะพุทธรูปเอา ไว้ประจำ ที่นี่แหละ
โอ้ องค์ใหญ่พระอาจารย์นี่ ใส่หินเลยนะครับ
ก็เจาะหินเข้าไปทำ ที่ยังไม่
เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมพระอาจารย์
ได้เขาเข้าไปเลย
ขออนุญาตพระอาจารย์ อันนี้ใช้เวลา
ก็ช่างเขาใช้เวลาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เจาะเข้าไป
แล้วทั้งหมดนี้เป็น
หินทรายหิน
ฝีมือพระอาจารย์รูปเดียว
ก็เป็นช่างไม้เขาขึ้นรูปไว้ให้
อ๋อช่างใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอาจารย์
เดือนประมาณไม่ถึงเดือนหรอกประมาณนี้แหละทำหยุดๆนี่
โอ้ สวยจังเลยครับ
เขาก็เจาะหินไว้ให้
โอ้สาธุสาธุ ครับอาจารย์โอ้หินก้อนใหญ่
เราแต่ทางนี้มาเก็บรายละเอียดเข้าไปก็
หินก้อนใหญ่เลยครับ
หินก้อน
เดี๋ยวพระอาจารย์มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ครับ
เนี่ยลงไปนี่แหละ
ในทางลงถ้ำ
ก็ ทางลงอีกทางหนึ่งแบบยัง ก้อนนี้เป็นก้อนหินก้อนใหญ่นี่เป็นพระประธาน
ข้างบนเป็นพระประธาน พระประธาน อันนี้ก็เป็น อันนี้พระอาจารย์หล่อหรือว่า
ก็เป็นพระประธานเป็นพระทองเหลือง
โอ้สวยจังเลย ตรงนี้ก็เป็นช่างใหม่มาขึ้นรูปให้
ขึ้นรูปให้
แล้วพระอาจารย์ก็จะมา
เก็บ
เก็บงานเก็บรายละเอียด สวยจังเลย เด่นมากเลยพระอาจารย์ มีชื่อเฉพาะไหมครับผาก้อนหินนี่
ผาซ่อนทรัพย์
ผาซ่อนทรัพย์ โอ้ เด่นมากเลยครับ ป่าซึมซับ ครับ
แต่ตรงนั้นเป็นเพิงเนี่ยไม่ใช่ถ้ำนะเป็นเพิงเฉยๆ
ตรงไหน
แต่ว่า มันเป็นถ้ำฤาษีตั้งชื่ออย่างนั้น นู้นอยู่ตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวไปดู
ข้างในมีถ้ำใช่ไหมพระอาจารย์ ครับ
ไม่ใช่ถ้ำแต่เป็นเพิง ลบเวลาหน้าร้อนมัน ลบร้อนความร้อนเข้ามาได้ ลบมานั่ง
อ๋อพระอาจารย์ก็จะมาบ่อย
จะมา
โอ้โห โอ้โหบรรยากาศ
เอาทำไว้เพิง
ครับอาจารย์
เวลาหน้าร้อนเราอยากอยู่ใต้หินก็จะเย็นนิดหน่อย
เย็นมากครับ
เย็น
โอ้ทางนู้นก็เป็นลึกลงไปนู่น
ตรงนี้ก็มีกุฏิ
โอ้มีกุฏิ
มันเป็นเพิง
โอ้หินทรายทั้งหมดเลยนะพระอาจารย์
หินทรายหินทรายนี่หินทราย
ครับ
อันนี้ไว้แท่นก็ก่อนเขา
นี่พระอาจารย์มีโครงการจะทำอะไร แกะเป็นรูปพระพุทธรูปเลย
ไม่ได้แค่หรอกก็เขาอยู่อย่างนี้
เรื่องราวพุทธประวัติ
หมดปัญญาแล้ว
ครับ
ปัญญาหมด นึกอะไรไม่ออก
นึกอะไรไม่ออก พระอาจารย์ต้องจินตนาการต่ออีก โอ้โห ก้อนหินใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หินใหญ่
เป็นหินทราย
ไปทางนี้ดีกว่า
แถวนี้ปัก อันนี้ปักกรวดไว้ทำอะไรพระอาจารย์
ก็ต้นไม้
อ๋อปลูกต้นไม้นี่ต้นอะไรครับอาจารย์
ต้นสัก
ต้นสัก อาจารย์ปลูกไว้เยอะเลย โอ้สวยงามมากพระอาจารย์
นั่นก็จะเป็นป่าที่ช้างเขานอนเลย
เป็นป่าที่ช้างนอน
ปลูกป่ากับพระมันของเข้ากันเนี่ย
อะไรนะครับอาจารย์
ปลูกป่ากับพระปลูกป่าเนี่ยมันเข้ากัน
<laughs> อนุรักษ์ป่าอนุรักษ์ทรัพยากรไปด้วย
เป็นของ ของคู่กันถ้าไม่ปลูกมันก็รอดนี่นะ
ครับอาจารย์
ถ้าปลูก
ถือว่า
ก็ร่มรื่น
ครับ อนุรักษ์ป่าอนุรักษ์ทรัพยากรไปด้วย
อนุรักษ์ป่าไปด้วย ของคู่กับพระ
ได้อานิสงส์เยอะเลย
อันนี้เข้าเขตถ้ำล่ำเนี่ย
เขตพระ กรรมฐาน
ครับ
ตรงนี้มีเตียง มีเก้าอี้
นี่เป็น
ตรงนี้ท่าน อาจารย์ก็มาปฏิบัติบ่อย
เข้ามาอยู่ตรงนี้แหละ หน้าร้อนหน้าอะไร
หน้าร้อนพระอาจารย์ก็มาที่นี่
มีงูเหลือมอยู่ตัวหนึ่ง
มีงูเหลือม ใหญ่ไหมพระอาจารย์
ใหญ่เท่าขา
โอ้ ตอนนี้ก็ยังอยู่
อยู่ประจำเขาอยู่ก่อนเราอีก
เป็นเจ้าที่
นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เห็น เดือนหนึ่งเห็นทีหนึ่งเขาจะเลื่อยผ่านอยู่แล้ว
เขาก็ไม่ทำอะไรพระอาจารย์
ตอนเช้าหรือตอนเนี่ยเขาจะเลื่อย
นะครับ แล้วปกติเขาอยู่ยังไงเขาอยู่ข้างใน
เขาก็จะมีรูเขาด้วย
เหรอครับ
จะมีรูเขาก็จะเข้าไปใต้เพิกหินเขาจะมีรูเย็นเด้นอน
ตรงนั้นพระอาจารย์ก็มา
อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำเลย
มี เหมือนก็มีกระโจมพระอาจารย์มานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้
ก็พระส่วนมากวนเวียนมาอยู่ด้วยเขาก็จะเข้ามาอยู่นี่นะ
ครับไปดูใกล้ๆได้ไหมพระอาจารย์
ได้
มีงูเหลือม
ระวังงูนะ
ระวังตีงู สาธุ มาเยี่ยมชม
หากระเทือนมากก็เดินอ้อมเลย
ครับ
อีก50 เมตร
ถ้ำไผ่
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 ช้างเขาจะขึ้นมาแหละออกจากหันก็ขึ้นมานี่มากิน
ช้างใช่ไหมครับพระอาจารย์ ที่จะขึ้นมานี่คือช้างเลยครับ
ช้าง
ขึ้นมาบริเวณนี้ครับ
ใช่เขาจะนอนอยู่ข้างล่างนี่
หลายเชือกมั้งครับ
ก็ครอบครัวนึงอ่ะ
เหยียบ10 เชือกแล้ว ครับ
ครอบครัวนึงพ่อแม่พี่น้องอ่ะ
ใช่ มันก็เป็นผา
ผาหิน
หินทรายทั้งนั้นเลย
หินทราย
ต้น สักนี่พระอาจารย์อันนี้ปลูกนานแล้วยังครับ
ปลูกปี2 ปีนี่แหละ
ดูเหมือนจะมีต้นขี้เหล็กด้วย
อาหารพระ อาหารฤาษี
อ๋อครับ
นี่ไงพวกถ้าเขามาหนาฝนมันก็จะยุบอย่างนี้นะ
คือ นี่คือ รอยตีนช้างเลยครับ
ตีนช้างถ้ามาหนาฝนมันก็จะเห็นรอย
นี่คือรอยตีนโอ้โห นี่คือรอยตีนช้างครับ
ถ้ามาหนาแล้งไม่มีรอยดอกมันดินมันแห้ง
ครับพระอาจารย์ ถ้าหน้าฝนก็เหยียบเป็นหลุมเลย
หนักเป็นตัน2 ตัน
โอ้โห ก็มีหลายรอยนะ หลายหลุมเลยเนี่ย
เขาก็เดินเดินเดินเหยียบไปทั่วเนี่ย
ครับ โอ้ ดีกุฏิ
กุฏิฤาษี
อันนี้เป็นกุฏิฤาษีเหรอครับอาจารย์
ก็พระนี่แหละเขาชอบ
อ๋อ
ส่วนมากถ้าพระรู้จักกันหรือพระอยู่ภูม่านฟ้ามาเขาก็จะมานอน
มาที่นี่
พักผ่อนด้วยแล้วก็อะไรด้วยเขาได้ทำกิจกรรมเขา
ครับ อ๋อ เงียบสงบดีจังเลย สงบอย่างเลยพระอาจารย์ มีแต่เสียงสัตว์เสียงนกร้อง
ก็ไม่เป็นป่าไงป่าข้างล่างเป็นป่าเป็นคลองน้ำเป็นอะไร
เป็นคลองน้ำ
นาแล้งช้างเขามานอนเพราะมีน้ำกิน
อ๋อ ก็แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่าหลายชนิด อันนี้พระอาจารย์เรียงทำเป็นขั้นบันได หรือว่าเป็นเองครับพระอาจารย์
เรียงพระเขามาเรียง
เรียงเลยครับ อ๋อพระมาเรียง เป็นที่สงบจริงๆครับพระอาจารย์ <laughs> เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างมากเลย
ก็รอต้นไม้มันใหญ่เป็นดงแหละ
ครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ออกกำลังกายครับอาจารย์
นั่งพักเหนื่อยก่อน
ครับ